ต่อมที่มีท่อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย ต่อม มีท่อด้วยนะ ก็คือ ตับ liver ตับเนี่ย ลักษณะมันเป็นอย่างไร ให้เราหลับตาแล้วนึกถึงเวลาเราทานตับหมูนั่นแหละ ลักษณะคล้ายกัน มันจะมีลักษณะอ่อนนุ่ม มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ใต้กระบังลมด้านขวา ถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก ถ้าเราขาดตับ เราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ อ่ะ เรามาพูดถึงหน้าที่ของตับ ตับมันทำอะไร คือมันสร้างน้ำดี โดยน้ำดีที่สร้างขึ้น จะถูกส่งไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีก่อน จนเมื่อมีอาหารเข้ามาในลำไส้ เล็กส่วนต้น ไอ้ถุงน้ำดีก็จะส่งน้ำดีไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้น เพื่อย่อยอาหาร ประเภทไขมัน ตับ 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 ตับนี่แหละ ก็คือสร้างน้ำดี พอ มันอาหารมันอยู่ในน้ำดีแล้วก็ ก็จะ ย่อยอาหารประเภทไขมัน หน้าที่ของตับ หน้าที่ที่สอง คือ เก็บ กลูโคส กลูโคสมัน เอาไว้ในรูปไกลโคเจน เพื่อเป็นพลังงานรอ เป็นพลัง งาน รองหรือสำรอง เก็บนะ เก็บกลูโคสในรูปของไกลโคเจน สาม ตับ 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 ที่สำคัญที่สุด นะ แม้มันสำคัญทุกข้อแหละ แต่อันนี้ก็สำคัญแหละ ก็คือกำจัดสารพิษที่เข้ามาในร่างกายตับก็จะกำจัดสารพิษนะ เออ แต่ มันไม่ได้กำจัดได้ทุกอย่าง มันมีสารพิษบางชนิด เช่น เช่นอะไร ที่ นิยมกันระดับโลกอ่ะ ก็คือ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ ยาฆ่าแมลง เมื่อถูกมากำจัดที่ตับ เออ สำคัญ มันจะไปทำลายตับ แอลกอฮอล์กับยาฆ่าแมลง ก็คือสารพิษ บางอย่าง ตับไม่สามารถกำจัดได้ มันจะไปทำลายตับด้วยซ้ำไป แอลกอฮอล์ตัวสำคัญ อันดับต่อไป มีเซลล์ที่ทำหน้าที่จับกินและทำลายเชื้อโรค อ้าวตับเนี่ยนะ เออ มันมีเซลล์ที่จับเชื้อโรคกินได้นะ หน้าที่ ที่ห้า คือสร้างวิตามินเอจากสารวิตามินเอเนี่ย มันมีสารแคโรทีน สาร สารแคโรทีน โปรดสังเกต มันจะมีสีเหลือง สีส้มๆ อย่างเช่นแครอทเนี่ย มีสารแคโรทีนสูง มะม่วงอะไรที่เป็นสีเหลืองสีส้มๆเนี่ยนะ สารแคโรทีนสูง แต่ แต่ที่สำคัญ ไอสารพวกนี้นะ สมมุติว่าเรา เรา เราชอบจังเลยรับประทานมะละกอเนี่ย รับประทานมากๆนี่นะ มัน มันออกฤทธิ์ทางร่างกายเลย มันก็ทำให้ผิวเราเหลืองเลย อืม ก็เลย ผิวเหลืองมันไม่ได้สวยหรอกนะ มันเหลืองมันเหมือนคนติดยา ผิวเหลือง นั้นมันก็ไม่ใช่ว่าดีนะ เรารับประทานวิตามินเอมากๆ ก็อะไรทุกอย่างมันก็อย่าให้โอเวอร์โหลด มันพอสมควร โปรดสังเกตได้ อันดับต่อไป ตับ อันนี้เรายังพูดเรื่องตับอยู่ มันสร้างโปรตีนที่ช่วยทำให้เลือดแข็งตัว เช่น ไฟบริโนเจน โปรทรอมบิน มันสร้างโปรตีน มันทำให้เลือดเราเนี่ยแข็งตัว อันดับที่เจ็ด สร้างสารเฮปาริน สารเฮปารินคืออะไร มันช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือด เออ นอกจากมันทำให้เลือดแข็งตัว มันสร้างโปรตีนทำให้เลือดแข็งตัวแล้ว มันยังมีสารเฮปาริน มัน มันช่วยป้องกันไม่ให้เลือดแข็งตัวอีก เนี่ยมันความสลับซับซ้อนของร่างกายนี่มันมหัศจรรย์จริงๆ คำว่าตับตัวเดียว โอ้ มัน มันมีหน้าที่ต้อง นี่ยัง ยังเพิ่งถึงข้อที่อะไรอยู่ ข้อที่เจ็ด อ่ะ ข้อที่แปด อ่ะ เป็นแหล่งสร้างพลังงานความร้อนให้แก่ร่างกาย เอาใครจะคิดแล้วว่าตับ ตับมันสร้างพลังงานความร้อนให้กับร่างกาย ก็คือมันสันดาปได้นะ เอาเหลือ เอ่อ เหลืออีกสองข้อ คือข้อที่เก้า เป็นแหล่งสะสมวิตามิน เอ ดี บี สิบสอง รวมถึงธาตุเหล็กและทองแดง อันดับสุดท้าย สร้างเม็ดเลือดแดงในช่วงที่เป็นทารกในครรภ์ เออ หน้าที่ของตับ หน้าที่แรกเลย เป็นตอนเป็นทารกในครรภ์ก็คือมันสร้างเม็ดเลือดแดง แต่พอว่าทารกออกออกจากครรภ์แล้วเป็นเป็นเป็นเด็กแล้ว มันไม่ได้สร้างแล้วนะ หน้าที่ตับนี่สร้างเฉพาะตอนอยู่ในครรภ์สร้างเม็ดเลือด เม็ดเลือดแดง